สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมายกตัวอย่าง สารเคมี chemical และ microorganism contamination นะคะ chemical นะคะ ก็จะได้แก่ สารเร่งเนื้อแดง เช่นเนื้อสุกรหรือเนื้อหมูค่ะ ต่อไปที่เป็น chemical นะคะ จะเป็นกาวตาช้างค่ะ เป็น microorganism contamination นะคะ ได้แก่เนยค่ะ แล้วต่อไปนะคะ microorganism ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือการอาหารหมักค่ะ ก็จะได้แก่กะปิค่ะ นี่นะคะ และอย่างสุดท้ายที่จะมายกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ก็จะเป็นขนมปังขึ้นราค่ะ ก็จะได้แก่ microorganism contamination ค่ะ เราจะมาพูดถึงขั้นตอน Three Bucket System ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ น้ำสบู่หรือซันไลต์ผสมกับน้ำร้อนค่ะ
ก่อนทำความสะอาดนะคะ แต่เอาของออกหมดแล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่สองนะคะ คือ เช็ดเช็ดด้วยน้ำร้อน ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นขั้นตอนที่สาม คือนำน้ำอุณหภูมิห้องผสมกับคลอรีน คลอรีนที่หาหาได้นะคะ คือไฮเตอร์ขวดสีฟ้าค่ะ ประมาณครึ่งฝาค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากทำความสะอาดตู้เย็นไปนะคะทำให้ตู้เย็นมีความสะอาดมากขึ้นเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบ สะอาดเลย เมื่อก่อนมันจะมีเป็นรอยคราบตามอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็คือเกลี้ยงหมดเลย แล้วก็พอหลังจากทำความสะอาดแล้ว มันทำให้เราเห็นว่า ของที่มันอยู่ในตู้เย็นมีอะไรบ้างที่เราไม่ได้ใช้ เราก็เก็บออกมาทิ้ง คือจริงๆ ตอนแรกไม่ได้ถ่ายก่อนที่จะล้างตู้เย็นว่าตู้เย็นมันค่อนข้างแน่นมากเลย แต่หลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อย และก็เก็บของที่หมดอายุบ้าง ไม่ได้ใช้บ้าง เอาไปทิ้งทำให้ตอนนี้ตู้เย็นค่อนข้างโล่งแล้วก็สะอาด ถือว่าดีมากๆค่ะ